เดินหาเป็นไทย
โชว์พัก ในสวน
มันมีอยู่แปรต่าง
สวนสาริกา ปลอดสารพิษจ้ะ 100% ดูขนาด งามงาม
แต่เขาว่าสีมันดีมันนิ่ม
กวางตุ้ง
มันไม่แข็งมันนิ่ม แล้วก็ หวาน
ข้าวโพดข้าวเหนียวจ้ะ โอ้ยว่าจะพาไปดูสวนไม่มีเวลาสักทีเลยเนาะ นุ่นอย่างงามเลย ไม่มีกระตงกระแตมากวนเลยปีนี้ปีที่แล้ว กระแตกินไปครึ่งไร่
ทั้งกาทั้งอีกา
<laughs> อีกาทั้งอีกาทั้งหญ้ารกมากเลยปีที่แล้ว ปีนี้ไม่มีอะไรมากวนเลย ดูอย่างงามเลย อันนี้ก็พริกจ้ะรอไปลง อันนี้พริกอะไรแม่
ดำเนิน
พริกดำเนิน รอไปปลูกกระสวน คนกระถูกยกกระท่อมปลูกหอมกระเทียม นี่หอมกระเทียม นี่ก็หอมกระเทียมกระสวน
บอกเขาเรียกนะมันเป็นสีนี่แต่ว่านี่หวานหวานดีนะ
เม็ดลาย
ยายติ๋มอยากอวด ข้าวโพดข้าวเหนียวลายๆ <laughs> สวยเนาะ บ้านเกษตรกันอย่างนี้เลยจ้ะ นี่เตรียมเอาไปขาย นี่ก็กระชาย เขาบอกว่าปลูกใส่ถุงแบบเนี้ยมันจะได้หัวดีหัวใหญ่ ก็เลยลองดู เพราะว่าเคยเอาไปลงอยู่สวนแล้วมันไม่ได้เลยมันไม่ติด เนี่ยพออย่างเงี้ยงามงาม
นี่ว่าสงสัย เขากินทำไมเป็นหวาน มันนิ่ม
เพราะในถุงดำอย่างเงี้ยขึ้นอย่างดีเลย กระชาย แอบดูหน่อลวก อย่างงาม หน่อลวกบานเนาะอันนี้ไม่ได้ขึ้นเขาดอก
ตามไปกิน
ขายดีมากเลยข้าวโพดยายติ๋ม สั่งระยึกระยืนจน
ถ้าเกิดว่าเอาไปวันนี้พรุ่งนี้เช้าติดใจโทรสั่งจะได้
รับไม่ไหวเลย
อร่อย
เอามาไว้รอเลย
อร่อยปลอดภัย
อร่อย เนี่ยแล้วมันก็ ฟักใหญ่เนาะงาม
กินอย่างมั่นใจ
เจ้าเบียร์อะไรมันกระปุก
ขับรถขายตามบ้านก็ขายดี
เขา
อันนี้ก็กล้วยในสวน กล้วยบ้านนะกล้วยน้ำว้า
ให้ถ่ายเอาเข้า
อุ้ยเดี๋ยวพาไปดูมะพร้าวน้ำหอมเนาะต้นหน้าบ้าน นี่ ยังดกเลย อร่อยมากเลยมะพร้าวต้นเนี่ย เนี่ย หวานหอม กลิ่นใบเตย มีอยู่ต้นเดียวแต่ก็ได้แนวมันหลายอยู่ ประมาณนี้แหละค่ะ บ้านเกษตรกร เดี๋ยววันหลังจะพาไปเที่ยวในสวนเนาะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ